เมืองเล็กๆในรัฐโคโลราโดทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา จัดเทศกาลแมงมุมทาแรนทูล่าประจำปี ซึ่งดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและนักวิทยาศาสตร์ที่มาศึกษาเรื่องลึกลับของแมงมุมสายพันธุ์นี้ เทศกาลตารันตูล่าเฟสจัดขึ้นเป็นเวลา 2 วันในเมือง LA จุนตา รัฐโคโลราโด ประกอบด้วยการบรรยายทางวิทยาศาสตร์ ทัวร์ทุ่งหญ้าที่เป็นที่อยู่อาศัยของทาแรนทูล่าจำนวนมาก การฉายภาพยนตร์และแม้กระทั่งขบวนพาเหรดที่ผู้คนแต่งกายเป็นแมงมุม ทาแรนทูล่าเป็นสัตว์สันโดษเพศเมียอาศัยในโพรงดินนานหลายทศวรรษ ส่วนเพศผู้จะออกจากรังเมื่ออายุ 8-10 ปี เพื่อเดินทางข้ามทุ่งหญ้าเป็นระยะทางถึง 1 ไมล์เพื่อหาคู่ พวกมันใช้ขนรับความรู้สึกเพื่อตรวจจับการสั่นสะเทือน และสัญญาณทางเคมี เมื่อพบโพรงเพศเมีย ก็จะแสดงท่าเต้นจับคู่โดยการเคาะหรือตบเพื่อแสดงความสนใจ แม้ทาแรนทูล่าจะเป็นที่รู้จักดี แต่กลับมีข้อมูลทางธรรมชาติวิทยาเกี่ยวกับพวกมันน้อยมาก ส่วนหนึ่งเพราะพวกมันใช้ชีวิตใต้ดิน และมนุษย์มีอคติกับสัตว์ขาปล้องเนื่องจากความกลัว